บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC วันนี้ก็อยู่ไฮ่นานะครับ ไฮ่นานะครับ มาถอนกล้านะครับผม ลงแขก ลงแขกถอนกล้านะครับผม ถอนกล้า ลกกล้า ลกกล้า
ลกกล้าละว่านไป
ลกกล้าเอาไว้สำหรับปักดำมื้อนะ มื้อกับละว่านปักดำ ละว่านคือลงแขก FC นะ มื้อนี้ก็มาถอนกล้าก่อนนะครับผม มื้อจะได้ดำทีเดียวนะครับผม FC เป็นน้องเบียร์ครับ น้องเบียร์ ตะกร้าน้องเบียร์ เดี๋ยวพี่บ่าวก็สิลงถอนกล้าซอยเจ้าก่อนนะครับผม FC นะ มื้อนี้คือสิบ่ได้ไปไสแล้ว มันอยู่นี่แหละนะครับผม ไป นี่เพิ่งได้หลายมัดแล้วนะครับผม ได้หลาย ได้เยอะ จะปรุงนี่ ปรุงนี่
ปรุงห้าครบ
ปรุงหนึ่งมีจักมัด ปรุงหนึ่งมีจักมัด 40 มัด โอ้
60 มัดแล้ว
ถ้า 10 ปรุงเด้
นั่นได้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ
เก็บหอยนำ
เก็บหอยนำ
โอ้ ตาย เป็นบ้านเก็บหอยนำ
เก็บหอยนำ
เก็บหอยนำ หากิน หากินไปนำนะครับผม เออ ธรรมดาแหละนะครับผม ลูก มีลูกมีเต้านะครับผม มีแต่แม่คนมันนะครับนี่ แม่ทำงานหนัก อยากให้ลูกพักผ่อน อ่ะ สู้ต่อไปแม่เอ้ย ใครบอกให้
อยากให้ลูกพักผ่อนเลยว่ะ
เออ แม่ทำงานหนัก เพราะอยากให้ลูกพักผ่อน มาเบิ่งถอนกล้านะครับ FC นะ เบิ่งความลำบากของชาวนาเฮานะครับ กว่าสิได้กินข้าวแต่หน่วยขายได้แต่ละบาทนะครับผม เออ เฮ็ดนาแล้ว เฮ็ดข้าวแล้วก็ยังถือกับกดราคาอีกนะครับ FC นะ ก็เฮ็ดไปนะครับ ชาวนาต้องเฮ็ดนานะ เฮ็ดอย่างอื่นคือสิบ่มีเฮ็ดนะครับ เฮ็ดนานี่แหละนะครับ อย่ากลืนนะ เราก็มีอาชีพ เราหาหอยขายแล้วนี่ คนที่ใส่กรุ๊ปนี่
เทม เทม โทะเทม โทะเทมนาย เยอะ
กินเพิ่มละ มา เพิ่ม
ครับผม เทมเอ้ย เยอะ
อันนี้ลกกล้ามือทำไมดำมือนะครับ FC นะ
เออ ไม่ก้มมืออยู่นะ คือไม่ลกอันนี้
แตง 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 มา ลกกล้าที่ยากทั้งนี้ ยากลกกล้าคือ โอ้แม่น มันเคยเห็นหน้าเนาะ
เดี๋ยวไปยี่เนาะ ไปเถอะ
จะเข่งนะผู้เฒ่านี่
บ่เข่งเด้อ เฒ่าแล้ว โอ้ย ว่าปานเพิ่นบ่เฒ่า 40 กว่านี่ก็เฒ่าจังเลย
ยังแหละ
โอ้ย เมียก็ยังบ่ได้ ส่ำนี้ก็ยังบ่ได้เมียอยู่
เอาเมีย เมีย
โคตรโคตรโง่บักแตงเลยแบบ เมียมีเมียใหม่
อยู่บ้านนาใหญ่มาพบกัน
ยังนับอยู่
อ่ะ เจ้าไหน เออ เจ้าโรมไม่เจ้านู่น
โอ้ย ขายบางคลิปเพิ่มไปขาย
นั่น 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 นั่น
ว่าจะ เอฟซีเอ้ย ได้เงินเดือนว่าไปซื้อหยังให้กิน
ซื้อหยัง
เอาแต่รูปหมู่หันไปขายอยู่
3 เดือนเลย
ไปขายอยู่ หมู่หันไปขายดากหมู่ไปขายอยู่
กูไป 3 เดือนเนาะ
เออ ขนมผักกีบ เอาขนมผักกีบ นำผู้สาวไปกินขนมไทยละว่านี่
อ้าว กินแง่เลย
น้องพญาย
เออล่ะ
ได้กระปูน้ำได้กระปูน้ำ
นะ บอยสู้เพื่อมาเอาเรื่องทำนายก็เป็นว่าเยอะๆเยอะเลย
พ่อหากินหาหลาน หากินหาหลานพ่อ
ผ่านเห็นหน้าเธอได้แล้ว
พ่อหมูหมอตรงไหม
น่าสนุกกาจื้อ ดึงมาตัวเลย
ธุรกิจเด้อ ไปธุรกิจเยอะเนี่ยอาบน้ำเนี่ยอาบน้ำขึ้นรถ
ดึงเร็วอะไรกับมือนะมือเร็วครับผม
เนี่ย ก็รับพระปันของอัน
ฮะ
รับ
บ่ต้องติครับการนี่เอาง่าย
มันมีที่ดินติดเลย
นี่การบ้านกล้าที่ดีต้องแบบนี้นะครับผมถอนง่าย ตามสูตรที่ผมเห็นให้ FC ชมกันแหละ2 คลิป 3 คลิปนั่นแหละวิธีถอนกล้า
นี่พวกไอ้มัน หายกับเขาเนี่ย สามสิบหกคน
ยากสั่ง
จับทอนกา
กล้าซื้อ
ไม่ยากเลย เอามาเข้าอยู่เด้ออันนี้อันงอก
อื้อ
จดอู้เลยน้องหา
สุดท้าย
36มันเฮา เข้ากับ36เขาก็ดีเข้าไปเข้า
เฮ้ฮะเบิ้งเบิ้งว่าโชว์สองกาให้เบิ้งนี่ ตอนหาวคุย ตอนหาวคุย ผู้เราพากัน ผู้แต่ละกรรมแต่ละมัดเนี่ยคุยกันโดนกี่ให้กี่ อู้ง่ายครับ แต่ถอนเร็วมือเร็วไอ้ทีนะต้องใส่ชามัน ต่อไป จะกล้าเบิ้งครับถอนง่ายเนี่ยเหลือแต่
เมื่อโทรจะไหน
ดึงออกมากับผมมีหักนะผม
เย็น เมื่อไหร่นะ
ชาวบ้านกล้าที่ต้องกับมันก็ถอนง่ายแบบนี้นะครับ
อันโไปช่วยเมียมันได้อันโบนเถอะ
ประมาณเรียวนั่น
แค่รถเหรอ
นะประมาณนี้เลย นะประมาณนี้เลย
ฮะ
ประมาณนี้ ไม่ประมาณนี้ไป
ช่องอ่ะไม่ช่องอ่ะ
ผมน่าเลย
ฮะ
ผมน่าเลยปุ๊บเล็บมาเลย กี่จุกเราเรียกปะยางข้างใต้ไหน นี่นะ
ตอนโทรล่าสุดเมื่อกี้นี้
ฮะ
รับเตี้ยกว่า
ไม่แน่เลยว่าพูด แล้วม้วนใกล้จะวันสุด
ป้าเหรอคะ
ยามาลีไป
ยังไม่ยา
เดี๋ยววันนี้ยามาลีเหรอ
อ่อนมา
คนนวดตัวนี้เนี่ย วันนั้นก็มึงอยู่นั่นเนี่ยให้ดอก
มาเล่จะเกาะสมุยเนี่ย
ย่างที่นราธิวาสเนี่ย
เอิร์ธ เอิร์ธโบเอิร์ธ เนี่ยจ้า
ฮะ
ไปสมัครเนี่ยจ้า เอามีงานจะมาเทจริงๆ ที่เราเป็นงานไม่ทำไปเถอะ เอาซูนจะมามาดังนาอายุ เออ โทรอันซูนที่เอิร์ธยามาเอาเจอ
ส่งเงินให้แล้วหน่อย
ลูกตัวไหน
โอ้มีสองตัว
โอ้
มีสองตัว
ถ้ามีโคตรกิน ถ้ามีโคตรกินนะ มันเล่นไปโคตรกินเลย
โอ้ไม่เชื่อแม่เออตรงนี้ ผมแค่ให้เราออกอยู่
กำ ลังลบเขาเมืองนะ อ้าวดำก็เจอก็อีกเรื่องมาเยี่ยมกับกระป๋องเขามีเงี้ยนะ
งาน
เช่นจะดุ้งจะดีนะทำเรื่องบ้านดุ้ง จะใช้
เออ ใส่เสร็จค่ะ
เปียแซงมากูปราใช้เจ็บวางไปตัวนะ นี่เหรอ โบไปให้โบไปโทรติดต่อเขาเลยช่วงไล่ช่วงงานนั่นเลยเนี่ย
แมวแมวเชื่อแมวนะอ้อมหนึ่งแมว
เอาเลย
เสือแมว
อ๋อ
มันเลี้ยงล่าดิแมว จะหลอกทำลานโอ้โหเลี้ยงลานเนี่ย
โอ้งามตัวมากา
ไอ้แมวเลย
มาเดียว มาเดียวมือแล้วครับผม มานี่เบิ้ง นี่พักก่อนครับ อันนี้เป็นยังไงเป็นการ ยึดเอวนะครับยึดเอวพักก่อน พักในตัวนะครับ FC นะ เนี่ยครับเด็กอะ เด็กปรุงกว่าแล้วครับผม เดี๋ยวบ่าวโซ่ก็ลกต่อนะครับผม FC
อย่าลงน้ำเลย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ FC นะมาถอนกล้าวันนี้นะครับผม รอสวัสดีครับ